มันอาจจะเละไปแล้วแต่ว่ามันอร่อยมาก อันนี้ก็นี่
Hello.
ใหญ่เท่าหน้าเฮ้ย
อืม อืม
ขอเบิ้งคำนี้ก่อนนะ โอเค
อืม
หวานมากเนาะ
หวานมาก
โอเคไม่ใช่ที่โอเค เอานะ
ไหมขอบคุณ
หนึ่งสองสาม
โอ้ ฉันเองยังไม่กิน
รอติดตามชมตอนต่อไป
ไม่มีอะไร
ดูดิ ตอนนี้ ต้องยาก หาร้านกินที่แบบอร่อยแล้วไม่หวานน้อยมากดูร้านนี้กันว่าเป็นยังไง ว้าว เอาเลยเริ่ม เละ
มันเป็นอย่างเงี้ย
ผักขม
อืม
เป็นนะ
อืมอร่อย
ไม่ค่อยเชื่อตาลองชิมสิ
เริ่ม
มันหวานนะนี่มันหวานนะเปรี้ยวที่ผมไม่ชอบดี พูดแล้วพอแล้วพี่
แม่ตัวไหม
เป็นแบบ
คิดคำเดียวกันได้เลย อืม
นี่
เปิดไหน
นี่คือหน้าตาของอันนี้คือ หมู หมูค่ะ ตอนนี้
หมี่มาก
มีเพียงไปแล้ว ไม่อันกระเทียม
บีบน้ำกว่าบีบน้ำได้หรือ
น้ำไหน น้ำไหน พูดไปไหมพี่
ไม่ต้องพูดไม่ได้
ตำ
อืม อืม
แต่มันไม่เข้าเป็นอ่ะเพราะมันพูดว่าได้อะ
อืม อืม
โอ้โหโห
บ๊ายบาย เจอกัน EP ต่อไป
บายบาย